ขาดไม่ได้ก็คือ ประชุมอะไรประชุมกับไปนี่ค่ะพี่น้องไปกรมแรงงานค่ะพี่น้อง กรมแรงงาน เราต้องไปค่ะพี่น้องหน้าที่นะคะเนาะ จำเป็น ค่ะ สองร้อยสาม เนาะ ไปเนาะ เนาะเขาบอกข้างซ้ายซ้ายไหนเนาะได้เบอร์ห้องแล้วไปหาห้องก่อน อ่ะอยู่นี่เอง เนี่ยเดินมาแค่สองนาทีเอง นี่เลยค่ะอ๋อ นี่ค่ะพี่น้อง นี่คือห้องอ่า โอ้โหดีมากเลย นี่ค่ะ อ้าว นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ดีไหมคะ เดี๋ยวไปเอาของมาเก็บค่ะเดี๋ยวก็ขึ้น อ๋ออันนี้ข้างนอก โน่นแล้วแต่ทางโน้นก็ได้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห เลิศมากจ้าพี่น้อง มาเด้อใครจะนอนเป็นเพื่อน ใครจะมานอนเป็นเพื่อนมาเด้อพี่น้อง ทีวีธรรมดาไม่ได้เปิดหรอกค่ะพี่น้องแค่ นะคะนี่แหละค่ะห้อง สวัสดีค่ะพี่น้องเก็บกระเป๋าเสร็จแล้วมานั่งคุยต่อ นะคะ ถามว่าเก็บกระเป๋าจะไปไหน จะไปประชุมค่ะสองวันค่ะ ประชุมเรื่องอะไร กรมแรงงานค่ะพี่น้อง นะคะเนาะไปประชุมเรื่องกรมแรงงานไทยในต่างเดน ในเดนมาร์กค่ะพี่น้อง เพราะว่าเป็นตัวแทนของกรมแรงงานบริษัทแห่งหนึ่งบริษัทใหญ่ในประเทศเดนมาร์กเนาะค่ะเนาะ ก็ขอขอบคุณ ทางเดนมาร์กเนาะค่ะเนาะทางกรมแรงงานไทยในเดนมาร์กที่เขายอมรับ เราเนาะค่ะเนาะว่า เออ เออเขาเรียกอะไรยอมรับนั่นแหละค่ะถึงได้ เป็นตัวแทนเนาะค่ะเนาะเขาก็เช็คประวัติโน่นนี่นั่นการที่จะเป็น Tillids Tillidskvinde นี่เขาเรียกภาษาที่นี่เรียก tillidskvinde นะหมายความว่า เป็นคนที่แบบดูแล แรงงานแรงงาน แรงงานเนาะค่ะเนาะ เงินเดือน เงินเดือน มีเรื่องมีราวในที่ทำงาน เคลียร์ทุกอย่างกับหัวหน้าค่ะ ก็คือหัวหน้ากับเราต้องเคลียร์กันจะเอาคนออกจะเอาคนเข้าเนาะค่ะเนาะก็คือเขาก็ต้องมาถามเราว่าเขา คนนี้ป่วยใครป่วยบ่อยใครป่วยมากเนาะค่ะทุก ทุกอย่างค่ะพี่น้องเขาก็จะมาถามเราก่อน นะคะเนาะว่า คนนี้ป่วยบ่อยสมควรเธอเอาออกไหม ถ้า เราก็ต้องเป็นคล้ายๆเหมือนกับบ้านเรานะคะ มีฝ่ายค้านกับฝ่ายนั่นแหละค่ะพี่น้อง มันไม่ใช่เป็นเรื่องงานยากค่ะพี่น้องมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องงานง่ายเพราะว่าทุกอย่างเราต้องใช้คำพูดต้องใช้ ภาษาเนาะค่ะเนาะต้องใช้ ภาษาที่สำคัญที่สุดไม่ได้ไม่ได้ภาษา ก็คือยากมากค่ะพี่น้องเพราะว่าเราต้องฟังเราต้อง โต้แย้งกับ ผู้จัดการอาพูดง่ายๆโต้แย้งกับผู้จัดการ ในที่ทำงานนะคะก็คือ อยู่บริษัทไหนก็ต้องไปคุยกับ ผู้จัดการค่ะว่า เธอไม่สมควรที่จะเอาเขาออกนะเขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้หรือว่า mobning mobning บ้านนี้ก็หมายความว่า พูดล้อเลียนกันน่ะ ก็ไม่ได้นะคะที่ประเทศเดนมาร์กเนาะค่ะเนาะก็คือกฎหมายค่ะ ที่เดนมาร์กนี่ค่ะก็คือที่จะไปค่ะก็คือ เป็นตัวแทนนี่แหละค่ะมาดูแลเพื่อนร่วมงานค่ะพี่น้อง เนาะใครทำถูกใครทำผิดเราก็ต้องว่าไปตามผิดใครทำถูกเราก็ว่าไปตามถูก นะคะเนาะ จำเป็นก็ต้องไปค่ะพี่น้องเพื่อ หน้าที่เนาะค่ะเนาะเพื่อวันข้างหน้าเนาะค่ะเนาะ อนาคตเพื่ออนาคตค่ะพี่น้องเราอยากเรียนรู้ใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเราก็ต้องทำ นะคะเนาะแต่ก็ยังทำงานอยู่เหมือนเดิมค่ะอันนี้เป็นงาน งานประจำก็คือทำงานในโรงงานนั่นแหละค่ะแต่อันนี้ก็คือเป็น เขาเรียกอะไรอะ งานอดิเรก เนาะค่ะเนาะ มันจะเรียกว่างานอดิเรกก็ไม่ใช่นะพี่น้องมันเป็นงานใหญ่โตแต่เป็นงานที่เราชอบเพราะว่าเราเป็นชอบเป็นคนชอบพูดชอบคุยเนาะค่ะเนาะชอบ เป็นงานที่เราชอบอะ พูดง่ายๆงานที่เราชอบแค่นี้แหละค่ะ เนาะค่ะเนาะ ที่จะต้องมาดูแลพนักงานเนาะค่ะเนาะ มาคอยบอกสอนพนักงานว่าเธอทำแบบนี้ผิดนะเธอทำแบบนี้ถูกนะเนาะค่ะเนาะ เรื่องเงินเดือนก็สำคัญค่ะพี่น้อง บางที่ นี่พูดตรงๆก็คือไม่ใช่ว่าอยู่ในโลกนี้ค่ะทุกที่ต้องมีการโกง เนาะค่ะเนาะ เรื่องเงินเดือนเรื่องชั่วโมงเวลาเพราะว่าที่เดนมาร์กทำงานเป็น ชั่วโมงค่ะไม่ใช่ทำงานเป็น อะไรนะเขาเรียกอะไรไม่ใช่ทำงานเป็นไอ้นี่เขาคิดเป็นชั่วโมงละ เกิดว่าเราทำโอไปสองสามชั่วโมงเขาไม่ให้เราหนึ่งชั่วโมงสองบางทีเนี่ยเราก็ดูไม่ออกค่ะพี่น้องเราต้องทำตามกฎปึ้งปึ้งปึ้งเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะพี่น้อง มาเล่าให้ฟังว่าเก็บกระเป๋าจะไปไหนจะไปประชุมค่ะ เป็นตัวแทนของ เอ่อบริษัทเนาะค่ะเนาะ กรมแรงงานค่ะกรมแรงงานเนาะค่ะเนาะโอเคแล้วค่ะพี่น้องเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยว เอ่อเรื่องอะไรเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่าให้ฟังว่าไปอบรมมาน่ะเขามีอะไรบ้าง วันนี้จะเป็น ทำงานใหญ่ค่ะพี่น้องก็คือ ทั้งหมดมารวมตัวกันที่ที่เดียวเนาะค่ะเนาะว่าเราจะประชุมวันนี้ประชุมค่ะ เดี๋ยวไปจะพาพี่น้องไปดูค่ะว่า มันเป็นยังไงเนาะค่ะเนาะสถานที่เนาะค่ะเนาะโอเคแล้วค่ะพี่น้องไว้เจอกันค่ะไปแล้วค่ะบาย